สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Apocalypse Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับณตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นกันแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ Open World เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับมาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World แบบนี้เลยนะครับแผนที่ใหญ่มากนะเราอยู่แค่จุดเล็กๆของตัวแมปเท่านั้นเองนะครับผมดูครับ นี่ครับอันนี้คือแมปในเกมนะแต่ละจุดแต่ละสถานที่จะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันไปนะครับเริ่มแรกเราจะมีพวกขวานหินหรืออะไรแบบนี้นะครับที่สามารถทำการฟาร์มทรัพยากรได้นะครับเกมนี้จะมาในกราฟิกแบบ polygon นะท่านผู้ชมครับ นี่ตัวเกมยังอยู่ระหว่างพัฒนานะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งเนาะในช่วง ต้นปีใหม่นะครับหรือว่าต้นปี 2026 นะครับตัวเกมยังไม่ค่อยมีออกมาใหม่เท่าไหร่เนาะสำหรับตัวเกมมือถือนะครับท่านผู้ชมครับต้องรอพัฒนากันต่อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ค่ายเกมเขาหยุดกันด้วยนะ อันนี้ได้อะไรไหม มีอาการกระตุกเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวเราไปทำการฟาร์มหินก่อนคือเกมนี้สามารถทำการคราฟของได้นะครับแล้วก็หาพวกทรัพยากรต่างๆได้มีหมาป่ามีอะไรแบบนี้ด้วยนะ เราตีหินก่อน เนี่ย ก็คือตัดไม้ตีหินนะครับขุดแร่อะไรแบบนี้สามารถทำได้เนาะ มีตัว นี้มาให้อันหนึ่ง แล้วก็ตัวละครในเกมก็วิ่งได้ประมาณหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็เปิดกระเป๋าเนาะ คำสั่ง craft น่าจะอยู่ในกระเป๋าไหมเนี่ยคำสั่ง craft อยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถ craft สิ่งของอื่นๆเพิ่มเติมในเกมได้เนาะเพราะฉะนั้น ช่วงแรกผมว่าเราต้องทำการเก็บทรัพยากรก่อน นี่เก็บไปก่อน โอเค เก็บให้ได้ประมาณหนึ่งเลยนะ ได้หิน160ก้อนละ นี่ ช่วงแรกฟาร์มหินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการ ตัดไม้เนาะ วิ่งเร็วได้นะครับ แต่บางทีมันโหลด texture พวกฉากพวกอะไรแบบนี้ไม่ทันด้วยนะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เฮ้ยของไม่พอเหรอ เหมือนมันจะขาดบางอย่างไปเนาะ เรายังไม่ได้ไปเก็บทรัพยากรเพิ่มเดี๋ยวเราคราฟตัวนี้ก่อนแล้วกัน นะครับคราฟแล้วก็รอเวลานะครับ รอเวลาตรงนี้ประมาณ1นาทีเนาะไอช่วงรอเวลาเนี่ยผมแนะนำให้ทำการฟาร์มทรัพยากรเพิ่มไปก่อนคือมันต้องใช้เยอะเนาะเดี๋ยวมันจะมีพวกไฟเบอร์อะไรแบบเนี้ยที่เราจำเป็นต้องใช้ด้วยแล้วก็ในเกมเนี้ยมันจะมีที่เป็น บ้านร้างเมืองร้างอะไรแบบนี้ที่เราสามารถไปทำการฟาร์มทรัพยากรเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับนะ ผมก็ preview ให้ดูนะครับอาจจะไม่ได้แบบสร้างให้ดูทุกอย่างนะครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเค ทีนี้นะครับ มาดูก่อนว่าเสร็จยังเหลือนิดนึงเนาะ ก็ฟาร์มไปก่อน โอเคโอเค โอเคนี่แน่นี่แน่ ไอพวก อุปกรณ์ที่เขาให้มานี่ค่อนข้างทนนะ ถึกทนมาก อันนี้ก็เก็บได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับระวังพวกกัน รังสีด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวถอยออกมาก่อนอันนี้โดนรังสีเราเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคือเรายังไม่ได้ทำชุดไง เดี๋ยวรอกัน ติดรังสีนะครับ โอเค หลุดแล้วนะ คือมันเข้าไปใกล้ตรงที่ตรงนี้มากไม่ได้นะครับมันจะโดนนะ โอเค อันนี้เก็บได้ปะ อันนี้ไง ได้ทรัพยากรเพิ่มเนาะ โอเค ตัวนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เราเอามาไว้ที่ shortcut ด้านล่างได้เลยเนาะ แล้วก็เอาวาง ตัวนี้แปรรูปอะไรได้บ้างเลย สมมติเอานี่มา ได้ไหม อันนี้ไง ซ่อมเหรอ โอเคปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราคราฟอะไรเพิ่มเติมได้ไหมนะครับมันยังติดไอตัวแดงๆอยู่มันยังมีของไม่ครบอะครับแต่ตัวนี้เราคราฟได้แล้วเนาะตัวแคมป์ไฟ ค่อยๆเรียนรู้กันไป มันมีหินหลายประเภทนะครับ มีพวกแร่พวกอะไรแบบนี้ด้วยอะแต่แผนที่เกมนี้ใหญ่มาก ข้อเสียเดียวเลยก็คือเกมไม่มีภาษาไทยนะครับนะไม่มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับมีแต่ภาษาจีนอย่างเดียวเลยนะ ก็มั่วๆกันไปนะครับ มั่วๆกันไป โอเค ได้ยังเลย เหลืออีกนิดนึงนะครับ โอเคได้แล้วเราเปิดกระเป๋าเนาะ เอาตัวแคมป์ไฟมาไว้ที่ shortcut นะครับแล้วก็เอาไปวางไว้ประมาณนี้นะครับ ทำอาหารได้ เอาไม้ใส่ไป เนี่ยก่อไฟได้นะครับ มัน แบ่งเฮ้ยเดี๋ยวมันโยนลงไปหมดเลยเหรอ เก็บก่อนลูกพี่เดี๋ยวหายเก็บก่อนเก็บก่อน เขาเรียกอะไรมันจะแบ่งยังไงวะ แบ่งแบบ เอาแค่แบบจำนวนหนึ่งไปใส่ <laughs> มันเอาไปทั้งก้อนไง ผมก็เลยไม่ อยากได้ขนาดนั้นนะครับ ของมันไม่ครบนะครับบางอย่างเรายังคราฟไม่ได้เนาะแบบนี้มันติดแดงเห็นปะอาจต้องไปดูนะว่าพวกนี้เป็นไฟเบอร์หรือเป็นอะไรต้องใช้แอปแปลภาษาช่วย นะครับถึงจะสามารถแปลพวกนี้ได้เนาะ เดี๋ยวลองวิ่งรอบๆดูนะตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้ว มานี่ ขับไฟก็ใช้ได้เนาะ พวกรถพวกอะไรแบบนี้น่าจะมีทรัพยากรอยู่เนาะ แล้วก็โอ้เข้ามาในรังสีอีกแล้ว เกมนี้เขาปรับใหม่นะครับนะเขาปรับใหม่เรื่อยๆเนาะ ที่เราอยู่นี่โดนรังสีแบบเต็มๆเลยว่ะ เดี๋ยวมาฟาร์มแถวๆนี้ดูก่อนว่ามีของอะไรไหมเอ่ย อันนี้วิ่งฟาร์มเนาะ ส่วนใหญ่ชอบมีเจอตรงรถกับหลังรถอะที่ชอบมีของ เนี่ย มีนิดหน่อยนะครับมีทรัพยากรเนาะ โอเคเป็นของกินเนาะ เรามาดูที่รถบัสหน่อย มันมีอะไรไหม คือท้ายรถส่วนใหญ่จะมีของนะครับส่วนใหญ่นะแต่อันนี้ส่วนน้อยนะไม่มี HP มันไอ้นี่ลงเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มแล้วก็รีบวิ่งออกแล้วกันนะครับในนู้นเราเข้าไปไม่ได้ไง เนี่ยซอมบี้ เฮ้ยอันนี้คนจริงหรือว่าอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ โซ่หน่อยโซ่กันหน่อย นี่เรียบร้อยเราเนี่ยเรียบร้อยนะครับเขาใช้อาวุธ ในการโจมตีไง เดี๋ยว respawn ใหม่นะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น bot หรือว่าเป็นผู้เล่นจริงๆนะครับ respawn ใหม่มันสุ่มใหม่นะทรัพยากรก็แน่นอนครับผมโดน drop ไปแล้วนะ <laughs> โดน drop ไปแล้วคือแย่เลยนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นเนาะก็คือฟาร์มทรัพยากรนะครับเนี่ยก็จะมีทรัพยากรตรงนี้ที่แตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ ตอนที่เราอยู่เมื่อกี้มันเป็นเหมือนทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะคือในเกมนี้มันมีหลายส่วนแล้วก็ภูมิภาคมันจะแตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยพวกแร่หินอะไรแบบนี้ก็ต่างกัน ใช่ไหม มีอะไรอีกเนี่ยกินได้ใช่ไหม กินไปก่อน เนี่ยตรงนี้ผมว่าอุดมสมบูรณ์กว่าที่เราอยู่ตรงนู้นอีกนะครับแล้วก็มินี่ครับ หมูป่าว่ะ อย่าไปยุ่งกับเขานะเขาไม่ยุ่งเรา เขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมตัวนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ